สวัสดีครับ วันนี้พาไปชิว by นายฮอลล์นะครับ จะพาเพื่อนๆมาแก้บนมาดูการแก้บนของผมนะครับ เป็นการแก้บนครั้งแรกนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยบนเลย พอมีเรื่องไอ้ไข่เข้ามาเมื่อปีที่แล้ว เป็นที่โด่งดังมาก ผมก็เลยต้องลองขอบ้างนะครับ เพราะว่าเรามีสิ่งที่เราต้องการอยู่นะครับ และวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ผมก็ต้องมาทำตามสัญญาที่ให้กับไอ้ไข่ไว้นะครับ โดยการจุดประทัด สองพัน นัดนะครับ เป็นการถวายตามคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้ แล้วก็จะขอพรนะครับ ให้ตัวเราแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวตามดูนะครับว่าขั้นตอนพิธีจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะลงไว้ในคลิปทั้งหมด และที่สำคัญนะครับ ท้ายประทัดจะมีใบที่จะมีตัวเลขตัวนั้นน่ะ ผมไม่ลืมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพื่อนๆท่านใดเผื่อมีโชค ก็จะได้เอาไปร่ำรวยกันนะครับวันนี้จะทำการแก้สิ่งที่บนไว้กับไอ้ไข่นะครับ ว่าจะถวายบรรทัดให้จำนวน สองพัน นัดนะครับ หากครับ